อีกสักนิดหนึ่งนะคะใครที่อยากที่จะถ่ายภาพนะคะหรือเก็บภาพความประทับใจนอกจากช่วงเช้าแล้วครับพี่เจนครับช่วงเช้าที่เราทำพิธีเปิดขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานแล้วหลังจากที่เราอัญเชิญถ้วยพระราชทานไปยังสถานที่จัดงานแข่งขันเรือยาวของเราก็จะมีพิธีเปิดอันทรงเกียรติครับอยู่ที่ งานประเพณีแข่งขันเรือยาว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ กำลังจะเริ่มขบวนนะครับนี่ มีช้างด้วยประมาณตอนนี้ช้างสี่เชือกนะครับ
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะขอความร่วมมือจากควานช้างทั้งสี่เชือกนะคะ
เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอท่าตูมเราอยู่แล้วนะครับ ช้างสี่เชือก
ได้นำช้างทั้งสี่เชือกนะคะมาร่วมบันทึกภาพบริเวณหน้าขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชแต่ในส่วนของผู้กิจกรรมในพื้นที่ของอำเภอท่าตูมครอบครัวนะคะผู้พื้นที่ ของพ่อมือท่านก็เป็นอย่างยิ่งนะคะ
แล้วก็
บรรยากาศ
วางพื้นที่นะคะแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มพิธีเปิดตอนนี้นะคะเรากำลัง ร่วมกันนะคะถ่ายภาพนะคะกับ พิธีเดี๋ยวเราสักแป๊บนึงเราจะได้เริ่ม พิธีเปิด
ในวันนี้นะคะที่จะมีแต่ความอบอุ่นนะคะความปรองดองสมานฉันท์นะคะอย่างสวยสดงดงาม
พิธีเปิดขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานและขบวนแห่วิถีชุมชนคนลุ่มแม่น้ำบัดนี้ เป็นอันมงคลแล้วเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีอำเภอท่าตูมท่านชนมณีจารุธนิกุลกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
ขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานพิธีเคลื่อนขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานและปล่อยขบวนวิถีชีวิตชุมชนคนลุ่มน้ำในวันนี้ ด้วยจังหวัดสุรินทร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูมและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอท่าตูมประจำปีงบประมาณคศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลำแม่น้ำมูลเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
ท่านชมนีจารุธนิตกุลนายกเทศมนตรีตำบลท่าตูมพร้อมท่าน รองนายกท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาท่านสภรวมถึง ปลัดและก็บุคลากรของเทศบาลตำบลท่าตูมท่านผู้กำกับสภ.ท่าตูมท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิบแห่ง นายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าตูมพร้อมสมาชิก
โอ้
ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองรัฐจงอุตสาหนะคะในอำเภอท่าตูมของพวกเรานะครับพ่อเมืองของพวกเราได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดในเช้า
ประธานในพิธีเปิดแล้วนะครับ
วันนี้นะครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็น พิธีร่วมกันถ่ายภาพนะครับเพื่อเป็นสัญญาณหรือก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับเพื่อที่จะร่วม ถ่ายภาพร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดพื้นที่ก่อนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นภาพประวัติศาสตร์ว่าที่มีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้ด้วยครับพี่เจนครับ
เดินแล้วเดิน เดินบ้าง เออแล้วนายอำเภออะไรขึ้น คุณนายนะครับ
ค่ะขบวนแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้งสิบแห่งนะคะจะเคลื่อนขบวนนะคะบริเวณถนนสิรินิยมรัก นะคะจากการเคลื่อนขบวนมาถึง จุดบริเวณสถานที่จัดงานนะคะก็
แล้วนะครับ ขบวนก็แล้วนะครับ นี่ขบวนเริ่มนะครับเริ่มเดินผ่านไปแล้วขบวนนะครับ ขบวนแห่ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ คุณนายอำเภอฮะกับคุณนายนะครับนี่ โอ้เดินผ่านมาแล้วนะครับ ช้าง นี่นะผ่านไปผ่านไปนะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังจะ เดินหรือว่าแห่ พาเหรดไปที่ สนามนะพิธีเปิดนะครับสนาม สวนสาธารณะ พิเศษนะครับกาญจนาภิเษก สวยงามนะครับ อืมท่านนายอำเภอกับคุณนายนะครับ หญิงครับท่านนาย อำเภอกับ
ในส่วนของเรานะครับก็คือขบวน เป็นขบวนเชิญถ้วยของพระราชทานจากเทศบาลตำบลท่าตูมนะครับ
สวยมาก
ในความหมายเศษขยะขอความกรุณานะครับห้ามลงไปถุงดำที่ทางเทศบาลเราจัดไว้ให้ นะครับทุกสนามนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์เพื่อความสวยงามของบ้านเมืองเรานะครับแล้วก็ไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงแม่น้ำนะครับครับผมนะครับไม่ทิ้งนะครับเพราะว่าในแม่น้ำเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ถือว่าถูกต้องนะครับไม่มีสิ่งต่างๆมากีดขวางกั้นนะครับมองไปก็จะมีเรือติดปล่อยเท่านั้นเป็นภาพที่สวยงามนะครับในแม่น้ำไม่มีสิ่งต่างๆลอยมานะครับแม้แต่ผักตบชวาวันนี้รู้สึกว่าจะไม่มาแม่น้ำมูล
ผมไปกั้นที่วัด
ไม่มาแม่น้ำมูล
ผมไปกั้นไว้อยู่วัดบ้านตูมเลย เออ อ่านี่แหละครับลอยลำมาให้เห็นแล้วครับ
ฟ้า
ฟ้าฟ้า
สวยครับสวยมาก
กันนะครับ
อืม
น่าจะเวอร์ชันสอง ลงแล้วครับผม เวอร์ชันแรกมีสติ๊กเกอร์สามสี ใช่ เออมีแดงเหลืองเขียว ขอ
สุรพินอุดรสุรินทร์ท่าตูมน้ำนี้เป็นถิ่นเดียวกันเปลี่ยนชื่อตามเหตุการณ์ปัจจุบันขานว่าท่าตูมเปลี่ยนชื่อตามเหตุการณ์ปัจจุบันขานว่าท่า ลำน้ำไหลผ่านตามสายมูลชีพลับพลาดินฉ่ำน้ำชุ่มอำเภอท่าตูมมีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอท่าตูมมีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ท่าตูมถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีท่าตูมถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีสืบสานประเพณีแข่งเรือยาวลำลือไกลสืบสานประเพณีแข่งเรือยาวลำลือไกล
งานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ให้กับทุกท่านได้ รับทราบและก็พี่น้องชาวอำเภอท่าตูมรวมทั้ง นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาร่วมชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับท่านได้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับท่านพิจิตรบุญพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ
เรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากจังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ อำเภอท่าตูม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอท่าตูมทุกแห่ง เทศบาลตำบลท่าตูม และพ่อค้าประชาชนห้างร้าน ได้สละแรงกายแรงใจพร้อมสนับสนุนการจัดงาน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ งบประมาณสนับสนุนจำนวน สองแสน บาท สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอท่าตูม ห้าแสน บาท โอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน และมอบรางวัลแก่ขบวนวิถีชีวิตชุมชนคนลุ่มน้ำตามลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านปลัดจังหวัด ท่านท้องถิ่นจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ตัวแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะที่เป็นเจ้ามือที่สำคัญ ท่านตัวแทนสส ปกามาศเจริญพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนของเรา ท่านนายก เทศมนตรี ตำบลท่าตูม หัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอ ท่านนายกอปททุกแห่ง เขตพื้นที่ อำเภอท่าตูมกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเป็นการเปิดศักราชแห่งการท่องเที่ยว นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งเรือ
ฟ้า ฟ้าเข้าแล้ว ฟ้าเข้านะครับ หงฟ้ามหาราชเข้านะครับ เทพนารายณ์เทพนารายณ์เข้าที่สอง
ปีนี้แล้วตั้งหลัก น้ำขึ้นเอาขึ้นเอาไม่ยอมลง สรุปเลยไม่ได้จัดน้ำมันเยอะเกิน
ครับ